แล้วก็จะเริ่มเชื่อมต่อกันเลย
โอ้ yes
ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโปรแกรมไปนะครับ
โอ้ yes
ready
โอ้ yes
Horizon เหรอไม่มี ไม่มีอะไรทั้งนั้นหรอ Horizon Horizon อะไรกันอะ
คุณก็รีสิ
เออลืมไปเลยว่ารีได้นี่นะ ว่าแล้วก็ลอง
ลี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 
ไม่ทันแล้ว
<laughs>
ไม่ทันแล้ว
ลี
ลีโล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 เฮ้
ลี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 
น่ะนี่มันด่านไหนเนี่ย
นี่มันด้านสตอมพอยต์
ไม่รู้จักเลย
เป็นด้านที่เราเล่นฟิวได้
อยู่ได้ ได้ยังไงกัน
แต่พริบตาข้างหนึ่งเพราะเหลือตาอยู่ข้างเดียว
<laughs> เขาเอาฟิวไปแล้ว
ปุ้ม <coughs>
อย่างนี้ ออกเทน จัดไป
เทน
เอ้ย
เทน
<laughs> มันจะมีไหมที่ไม่ติดเหลืองสักวันหนึ่งเนี่ย
ไม่ มันอดไม่ได้จริงๆ
<laughs> มันอดไม่ได้จริงๆเออมันเป็นธรรมชาติ
มันอดไม่ได้ เสิร์ชใน YouTube กันซะพวกเอง วาจาคำสาปปวัติทุกคัน
<laughs> ทำมา <laughs> ทางไหนดี ที่เดิม
ที่เดิม
ตรงนี้
นี้
พร้อม
ทุ่งนา
ไหนดูดิ มันต้องมีคนมา happy กับเราแน่นอน ดิ่งเลยด้วยความเร็วสูงสุด
ไอ้มิวมึงติ้ว
ไปเลย นี่แดดอีกทีนึง
โอ้โหเพียบเลยว่ะ
มา เพียบเลย <laughs> เอาไงดีแยกไหม
เพียบเลย
ไปไหน
เพียบเลย
ไปไหนไปนี่แล้ว
เพียบเลย
<laughs> เปลี่ยนด่วน เปลี่ยนด่วนเลย บบ้านอ่ะ นี่เราตื่นเต้นจนกระโดดไปด้านหลังเลยเหรอ เอายิ่งไปทางนู้นกันหมด
นายมันป๊อตเออใช่กูป๊อต
<laughs> อะไรไม่รู้ เออเออ
เชี่ยยิงกันมันเลยว่ะ
ไปไปก่อนไปก่อนตรงนู้นตรงนู้น
เอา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 ทุกอย่าง
อืม เอาไม่ได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวลองโบบอกด้วย
ปิดประตูก่อน อย่าให้เขารู้ว่าเรามา เราเป็นออกเทนไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ครับ
ทำไมออกเทนไม่ทำหน้าที่
โอเคต้องแว้น
เก็บหมด เผื่อได้ของดีอยู่นี้
ยังไม่ได้อันนี้ว่ะลูกพี่มีกระสุนนี้ไหมกระสุน sniper เก็บไอ้ใช่ไหม
มีอ่ะหนึ่งลูก
โอเคดีมาก
ไป ทางไหน เพื่อนอยู่นู่น
ถ้าขึ้นถ้าขึ้นไปตรงเนี้ยได้ยิงแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยด้านในด้านในมีปืน ขอเปลี่ยนหน่อย
มีมีคา มีคา มีวิงแมน มีนี่
เยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยอันนั้นที่นายสิเออนั่นละ คาเหรอ
คาก็ดีนะคาก็ดีนะ
no เออแต่ก็ดีนะเรามีของไอ้นี่ด้วยว่ะ แทนอีวาแล้วกัน
กำแต่ถือทั้งคาทั้งนั้นเลยเหรอ
อะไร
ถือทั้งคาทั้งอาร์เก้าเก้าเลยใช่ไหม
จะ R จะ R เก้าเก้าใช่ป่ะ
ไม่ไม่ไม่ มันปืนประเภทเดียวกันไงไม่งั้นก็ลองถือเป็น อะไรนะเป็นวิงแมนก็ดีนะ
เอาดีแล้วกัน
นั่นไงยังไม่มีใครมากูรอดักแม่งเลย
เออ เล่นนี้ก็ได้ อาร์ เก้าเก้างดก่อนเอาคามาเล่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว go
เออได้นะเว้ย
เยี่ยมกลับไป โอ้โหเขายิงกันเพลินเลย
มันยิงกันบ้านนี้ยังไม่ตายเลย
ยิงกันแล้วใช่ไหม
เกือบตายมึงไอ้ฟิวยืนซื้อของอยู่
ไหนอะ
อยู่ไหนลูก
อืมติดลากไม้
หามุมยิงอยู่ ไม่เจอไม่เจอ
ฮะ ไม่เจอใครอะ
เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนะ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยปีนขึ้นไป ตอนนี้ไม่เจอใคร อยู่บนชิวก็ไม่มีประโยชน์
อยู่ในนี้อยู่ในนี้
กลับไป
มี มีบินขึ้นมา ขึ้นมาสิวะ
บิน
ไหนวะมันไม่ขึ้นวะ
จะอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เจอแล้วเจอแล้วตรงนี้
มันยิงกันอยู่ป่ะ
ใช่มันยิงกันอยู่ข้างในไปแจมเลย
เข้าชาร์จแล้วนะเข้าชาร์จแล้วนะ
เอาชาร์จเลย
ใครยิงวะ
ตรงนี้ ก็ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวรีโหลดแป๊บ
ปาระเบิดไปช่วยแล้ว
โอ้ยมีหลายตัวมากมีหลายตัว เดี๋ยวเมาพันมือเมาพันมือ อ่าขอฮิวหน่อย <laughs> ฮิวใครไม่รู้พี่ขอก่อนแล้วนะ
โอเคสวย
ขอก่อนละล่ะ
มีอีกไหมมีอีกไหม ไม่น่ามีแล้วมั้ง
ไม่ไม่น่ามี
รูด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 
สวย โอ้โหเมื่อกี้เล่นจนเมาส์พันมือเนี่ยสุดไหม
สุดยอด
Shield battery here.
โอเคเขาโยนชิวแบตแล้ว
Extended light mag here. Level one.
Level one
ชิวแบตโอเคสวยเพื่อน
โอเคไป นี่ไงชิวแบตเก็บเลย เฮ้ยกระสุนยังไม่เต็มอ่ะขออ่านให้เต็มหน่อย
Med kit here.
โอ้โห
Optics here.
เอ้า
Mid-range.
กูก็ถือได้นี่หว่าถือแม่งเลย ลืมไป เห็นไหมมาแจมที่หลังเขาเนี่ยเยี่ยมจริงๆเลย
อร่อยห่อ แล้วจะวิ่งวนไปทำไมเนี่ย
Evo shield here. Level two.
เฮ้ยเสียงคนเสียงคนเสียงคน
ตรงไหน
แถวนี้แหละ มันจะขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นมาแล้ว
หาไม่เจอ ไม่ได้ยิน ไม่เห็น โอเค
ไปนู้นนู้นแล้วไปด้านนู้นแล้ว
Fox three, launching missile.
อยู่ไหนวะ
นู่นนู่นทางนู้นทางนู้นทางนู้น
โอเคโอเค
ไม่ตายเหรอคุณ ล่วง
Recharging shield.
อุ้ยเกือบตายกู
โอ้ยมีคนยิงแจม
เดี๋ยว
บ้าเอ้ยมีคนยิงแจมมีคนยิงแจม
กูต้อง Phoenix กูต้อง Phoenix กูต้อง Phoenix กูต้อง Phoenix
โอ้ยไม่รอด <laughs> บ้าเอ้ยอยู่ตรงนู้น
แป๊บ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 
คุ้มกันด้วยด้วยคุ้มกันด้วยด้วย
Deploying me knuckle cluster.
คือชั้นบนกันแล้วเว้ย
Hunting for loot here.
จะชุบก็ชุบ เลย
On your feet, mate.
โอ้เย่ ใส่กรอกก่อนเลยอันดับแรก
Juicing me shield.
Taking fire. Opening fire. Reloading.
อยู่ซิงมี่ come on come on come on เพื่อนอยู่ไหนตีขึ้นหน่อย
เอ๊ะเรียบร้อยตายแล้วตายแล้ว
ตีขึ้นหน่อย
ตายแล้วตายแล้ว
Squad crash.
โอเค
เป็นกล่องแล้วเป็นกล่องแล้ว
Half the squads have peaced out. There's the second wind I needed. Charging on my shield.
R three oh one here.
มีอีกมีอีกอยู่ด้านบนอยู่ด้านบน
เฮ้ยไม่ โอเคโอเค
สองตัวสองตัวสองไม่ใช่ตัวเดียว
โอเคโอเคโอเค
Healing.
Deploying me knuckle cluster. Recharge. Ah, down. Fair shot though.
เพื่อนโดนแล้วมันอยู่ด้านบนขึ้นไปไง
รอรอ หาทางขึ้นอยู่
อยู่นี่
Energy
เฮ้ยเดี๋ยวดิโอ้โหแม่งสามบ้าเฮ้ยกดผิดปุ่ม
It's okay, friend.
กดผิดปุ่มนี้ชีวิตจบเลย
เสียงดังว้า
<laughs> แล้วอยู่มาจากไหนวะเนี่ยเต็มไปหมด
อยู่ๆก็มากันเพียบเลยเนาะ ไอ้เพื่อนกูฆ่าไปสี่อย่างโหด
<laughs>
อาศัยช่วงชุลมุน
อย่าง อย่างดวง
เออเป็นไงล่ะ quest Charge Rifle กู ครบไปแล้ว
Horizon เปลี่ยนก่อน บอกแล้วเปิดคลิปด้วยการพูดเนอร์นี่มัน work จริงๆ
สุดยอด บังกะลอวอลคิลี่ออเอสโอ้ยตาต่อไปเล่นเอส
Rampart อะ Open สิบ supply bin ยังไม่ได้เปิดเลยนะเมื่อกี้มันจะวิ่งหนีเขา
<laughs>
<laughs> ก็เก็บของตามพื้น เขาเปิดกันหมด
สุดยอดมาแต่ฟักเกอร์นี่แต่วอลคิลี่มีสองเคปอะเล่นมาควิลี่ต่อดีกว่า
If I ever let you down, it's probably because I
Rampart
รัมปัก
grew a bit tired of carrying you.
รัมปัก
อืม
นี่เป็นไงล่ะโอ้โห
<laughs> หุ่นกระป๋องมาก่อน
มาเลยหุ่นกระป๋อง
เปิดโชว์อาร์ชอย่างเท่
กูหลอกมึง
Runway's green as grass and you're ready for takeoff in ten.
<laughs>
ยิกหลอกยิกหลอก
แล้วก็หลอยอีกทีหนึ่ง
ไม่ไม่ทันแล้ว
<laughs>
อันนี้ไม่ทันแล้ว โอเคนักซ่อมในตำนาน
Introducing your champion.
Find me, and we will battle.
อันไหนดี
I'm Jump Monster I'm Jump Monster and I go there
Let's make a varsity play for the deck.
ที่เดิมเมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้ก็โหอย่างฮอตเลยนะเมื่อกี้
เราทุกคนพักไป
<laughs> ไอ้ที่ประจำนี่ hot zone เลยนะ
อ้าวกลัวไหมล่ะ ก็กลัวที่ไหนเก่งใจหรอกนะ
<laughs> เออเป็น hot zone ต้นไม้คู่
ไหลแปดร้อยกว่าละ ห้าร้อย
มันคือนาคบันได
นี่แหละครับ
โอ้มีแต่คนลงแน่ <laughs> เต็มไปหมด <laughs> เต็มไปหมด
เต็มหมดภาคสองเหรอเต็มจริง
เออนู่นเนี่ยสองตี้
เฮ้ยจิตปรุงแต่งจิตปรุงแต่ง
เฮ้ยมันมันจะแยกไหมแยกไม่แยกเว้ยไม่แยกเว้ย มันไม่แยกเว้ย แยกไปก็ไม่คุ้ม
ไม่อยากกูไปละ
ขวาเหอะ
Hey, this way sound good.
<laughs> ฟังดูดีนะ เข้าประตูนี้ดีกว่า
Attention. First blood.
ไอ้เหี้ยเอากระสุนอันนี้มา
Imagine passing out before even taking a sip.
มึงดิ
Need heavy ammo.
พันท้ายใช้ดี
Round one. Beginning ring countdown. Cool. Safe to touch down. We're already in the next ring.
Cook set to touchdown yeah reload ก่อนแป๊กแป๊ก
มา วิงแมนกระบอกเดียวเสียวทุกขั้นตอน
go ไม่มีใครยิงตูดนะ
คน คนดีที่โลกรออืมสแกน กำ
Targeting the next ring, people. It's sent to your map.
เออขอบคุณ
Sniper ammo here.
เฮ้ย
I got sniper here ammo เอาปืนสองมาก่อน
Light ammo here.
เจ้ยมีปืนเลย
Backpack here.
อยู่
วิงแมนสองก็
Level one.
ในกระเป๋า
บอกไหมล่ะ
ฮะ
วิงแมนสองก็บอกไหมล่ะ
<laughs> เอาเลย
เราจะขึ้นไปข้างบนไหม
ไม่เพิ่มมันลงไปข้างล่าง แล้ว
Scope this quadrant out here.
เอาละ โอเคโอเคโอเค
ไอ้นี่ไงเปิดหีบ ต้องการเปิดหีบสิบใบ เปิดหีบแล้วรีบปิด หีบที่หนึ่ง เออค่อยดีขึ้นหน่อย
มีเขตหนึ่ง
Supply bin here if you need it.
เฮ้ยน่าสนใจไหม
เปิดหีบที่สอง มันใกล้เข้ามาแล้วไหม มันจะบูใกล้เข้ามาเรื่อยๆเลย
โอ้ที่ไหนละ อย่ากลัว
ฮือ
ฮือฮืออย่ากลัว
โอ้โห massive อะ massive ก็น่าเอาประหยัดกระสุน เล่น massive ก็ได้วะ
อืม
Barrel stabilizer here.
กระสุนเพียบ เลย
Level two.
อยากได้กี่กระสุนนะ
ไม่หมายถึงว่ามี massive กระสุนมันไอ้นี่พอได้อยู่
โอเคโอเค
มันใช้น้อยใช่ไหมล่ะ
เออ
Standard stock here. Level three.
That's got my name written all over it.
ไม่ใช้เอานะ มีคนยึดแล้วใช่ไหม
Light ammo here.
โยนไปแล้วปืนแอนไลโมเนี่ย
Keep eyes on the new kill leader.
วันนี้ไม่ได้กล่องแดงนะครับ
Sniper stock. Go check here.
โบเช็คเฮีย
อันนี้จะเล่นเอาตัวรอดใช่ไหม ด้วยดิ น่า
ถ้าเป่าถ้าเป่าไปทางนู้นแล้วกูฮากลิ้งเลยอันนี้เปิด เปิด
Cruise over here.
<laughs>
Flat flatline here.
ไอ้
Flatline อยู่กับมือแล้วเนี่ย
flatline ว่ะ flatline ว่ะเฮ้ย flatline ต้องล่ำมาแหละ
เฮ้ย นี่ Peacekeeper เดี๋ยวโห massive อะไรกันไม่รู้จัก โยนทิ้งเลย
เฮ้นายนี่มันเนี่ยละคุณแมททีฟเหรอ
Well done, mates.
เฮ้ย แต่ไม่มีปากกระบอกอะยิงช้านี้ไม่ work นะเนี่ย
Calm down a bit.
หมอไม่มีประกับใช่ไหม
เออ ไม่มีกลับมันล็อกมันลวกมือ ไม่ใช่มันล็อกมันลวก
ไปพร้อมรุย
go วิ่งออกนอกอะ
เกาะยังขาวสาวยังกรีด
ฮึชะฮึโซ
เอา
Half the squads remain. Let's keep winning.
Incoming care package.
ไอ้ตรงที่เราวิ่งจากมาจะมีของลงนะเนี่ย
น่าจะ
Barrel stabilizer here. Level three.
นี่เก็บเกาะฟ้าเลยครับกระเป๋าด้วยกระเป๋าโดนโดไปแล้ว แมสซีฟ ขึ้นบ้านจ้า เฮ้ยย่าดีกว่าแฟลตไลน์
ก็คือไฟแหละ
Optics here.
Havoc here.
Sniper.
อะไรวะเนี่ย
Gotta hop up here.
เผื่อใคร เล่น
Boosted loader.
Booster Loader ได้แล้ว ไอ้สามศูนย์หนึ่งไว้เผื่อสนใจ
เผื่อ
R three oh one here.
มันไม่ได้แล้วเวลานี้ จะเก็บไว้ก่อนดีกว่าอันนี้
Optics here.
นี่
Close range.
Here I go.
ไอ้ขอบก็ดี เฮียเฮีย
Using grapple.
ยังเปิดอือ เกาะม่วง
Evo shield here.
ทำไมกูกูได้กอฟ้า
Level two.
<laughs> นายมันช้ายังไงเล่า เออไป ออกวงกันหน่อย
ออกวงก็หน่อยไหมลุง
เราใจกันนิด
Get ready. It's zipline time.
น่ะกล่องเพียบเลยอยากได้
ดีมากนาย ชิงเปิดอะป้าบป้าบ
Evo shield here.
กูให้เพื่อนกูเปิด
Level two.
เลเวลตูได้แล้วจะเอาเลเวลตี
<laughs>
Medkit here.
ไม่คิดได้หมดแล้วเพื่อน
ยังเก็บไม่ได้
ครบยังกล่องอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
กดกดในแมปอ่ะมันจะมีบอกอยู่ เนี่ยประกับปืน
Shotgun bolt here. Level one.
เยี่ยม
I'll take it, mate.
กดแมปมันจะบอกอยู่ว่าเราเหลือกี่ quest
R three oh one here.
อ๋อ เหลืออีกหนึ่งเว้ย
I'm looking for an extended
อีกหนึ่งเหรอ
อีกหนึ่งอีกหนึ่งตรงไหนวะ
sniper mag. Keep eyes on the new kill leader.
อีกหนึ่งก็ แถวแถวนี้มีไหมนี่ไงนี่ไง เนี่ย
Supply bin here if you need it.
นี่
เยี่ยมเปิดให้ละ
โอ้โห
จุดดิจุดดิ
ก้อยกลับเข้าแมป
เออวะวง มาแล้วนี่
Volt S M G here. Optics here. Mid-range.
เยี่ยม
Phoenix kit here.
ไม่ได้
If you have one,
ต้องใช้สาม
three oh one here.
I'm looking for an extended sniper mag.
ศูนย์หนึ่ง
Here I go.
ว่าใช้คีย์พิกเปอร์พีคิปเปอร์ อึ๊บก่อนน้ำแข็งไม่ใช่ก่อนน้ำตก อืมผมพูดผิดพูดเถิกตลอด
พูดไม่ถูก
พูดไม่เถิก
Using grapple.
นี่โอ้ค่อยยังชั่วหน่อย
ไม่เจอใครเลย เหลือเจ็ด squad แล้วอย่าไปได้ยิงใครเลย
แอบจะได้ครบสามคน <laughs> หลอกก่อน
Next ring's far. You got a rocket ship. Now's the time to use it.
เอ้ยของของของ
Care package over there.
ของไหนไปเลย
Replicator dropping in.
Care package เออมีของดี
โอ้วิ่งบนน้ำแล้วมันรู้สึกอืด เสียงใครชาร์จไรเฟิล
เสียงยิงทางด้านซ้ายมือ ช่างมัน เออ
ง่วง
โอเค เยี่ยม กระเป๋าทอง
backpack here
อืมเพื่อนกูทิ้ง backpack level สองโอเค
แสดงว่ากระเป๋าอยู่กูแล้วสินะ
ปึ๊บ ไม่เป็นไรได้ถือระเบิดเพิ่มก็ดีใจแล้ว
ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร ทั้งนั้นน่ะ เงียบฉี่ อะไรม่วงๆวะพันท้าย ไปไหนกันหมดเนี่ย
นั่นเด็ เมื่อกี้ก็เหมือนได้ยินเสียงยิงกันอยู่นะ
ฝั่งนู้นมั้งในวงอะไร น่าจะยิงกันหมดแล้วตอนเนี้ย
บินไหมล่ะ
จะบินเลยนี่
เคยเจอไม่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 บินก็ได้วิ่งก็ได้
อันนี้ไม่มี
Counting down from sixty and the ring's close by.
เสียง
จนแม่งเหลือหก squad แล้วเนี่ย
วันนี้มีอะไรครับ นะ
Ring's just a little further. forty-five on the clock.
เฮ้ยประกับม่วง
ของเอา
ครับก่อนเลย
ก่อนครับคุณดูก่อนมีคน
เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่พอต้องเติมแต้มก่อน
แต้มบุญ
เติมแต้มบุญแป๊บ
Only thirty seconds left on the clock. The ring's close.
เติมบุญ กันเยอะนะครับ
อืมเครื่องครับ
There's a replicator over there.
เอาเครื่องเติมแต้มกูไปไหนเนี่ย โอ้โหแล้ววิ่งอ้อมมาทำไม เฮ้ย อะไร เนี่ย
Fancy going this way.
อะไร
หยิบไปก่อนมีไอของไอไอโลบ้า
ไหน อ๋อตลาด black market เหรอ
Hold your butts. Crafting.
เออ
เอ้เยี่ยม
เห็นเกาะม่วงแวบ
Nice. We're already inside the next ring.
ๆโอเคละ
Charging up my shields.
มีอะไรเด็ดๆไหมโอเค ดูดี
Incoming care package. I love loot.
I love loot
Crafting over here. Oh, my mother would love hearing me say that.
ไม่มีคนละ เขายิงกันไปหมดแล้ว
อืมเสียงเปล่า
ไม่ เสียงมันมีเครื่องอะไรเฉย
Death box over here.
ใช่เขายิงกันไปหมดแล้วเขายิงกันตรงไหนวะ
ไม่รู้ตอนนี้ไม่มีเงาใคร
Optics here. Close range.
ไม่มีใครเอาเอานะ
ไม่เอาเอาเลย
ใส่ละ นี่มันเครื่องอะไรวะเนี่ย
ไหนอ๋อไอ้เครื่องนี้ของวัตสันไว้เติมเกาะได้
วงกำลังมา
เอา
ฮีซิงสักหน่อย
ไม่โดน
Charging up my shields.
ไปไหมเข้าวงต่อ
โอเคโอเค
เงียบกันหมดเลย
นั่นเด็กมันหายไปไหนหมดวะ
Grappling. They're dropping a replicator.
สี่สควอตแล้วเนี่ย
ยิงกันตรงไหนวะยังไม่ได้สัก damage เลย
เออ
เฮ้ยเปิดประตูใคร
เปิดข้างล่าง
ก็เพื่อนกูนี่เอง
Open supply bin over there.
คิวเซลตรงนั้น
ไปเราไปเสียงใครบินมาไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เสียงอันนี้ไอ้เครื่องฟ้าผ่า
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นั้นลงมา
เออ
คุณนี่
ดูไปก่อนเนี่ยมันได้ยินเสียงหูมันไว
ช่าง ไหวู
เขาเออเข้าใจไหมว่าหูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง มันค่อนข้างจะ เซนซิทีฟ
Closed door over here.
ยอดมีขายของเล็กน้อย
คือของไม่ได้ขายไม่ใช่ของ
Ring's closed. Triple take here.
ปิดประตูอัดหน้า เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยที่เพิ่งเทคเหรอ
ใช่
จะดิฟทำไม
The ring is in close proximity. Less than one minute.
เข้าวง สีสควอต go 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 อย่าบอกว่าเล่นตั้งรับเนี่ย
ใส่
ยึดศูนย์กลางแล้วตั้งป้อมยิงเลยเนี่ย
มันหาไม่เจอสักคนเลยเนี่ย แต่แถวนี้น่าจะมี
เฮ้ยนี่ไง
Got one here looks scared.
เจอแล้ว
I don't blame him.
ไหน
Tossing up some amped cover.
ตรงนี้ตรงนี้หนึ่งตัว
Reloading.
Safe to touch down. We're already in the next ring.
ชาร์จปืนก่อน
ตัวหนึ่ง
I, yeah.
อยู่นี่
This is the best bloody day.
ไหนวะ
ล้มละ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ไม่เห็นไม่เห็น
Bloody hell. Amped cover's gone.
อ๋อ มันมีโล่ทอง
Giving my shields a recharge.
โอเค ชาร์จแป๊บ
เกาะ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 เรือไฟ
ชาร์จไปแล้ว เอาสักหน่อยก็ดี ใครมา บ้าเอ้ย
อยู่ใกล้ๆไอ้เครื่องวัดสันไว้
สแกนเจอ
ไปเลยไม่เลยอยู่ใกล้ๆเครื่องวัดสันไว้โอเคโอเค
Tossing up some amped cover.
ตั้งโลให้ มา
Frag out.
ไม่เห็น งั้นก็
Here now, hold on.
ขอเวลาฮิวก่อนทั้งนั้น
อยู่ไปก่อน
Taking fire.
กดอะไรเนี่ย
Another bogey. Reloading.
เฮ้ย
Right, get my cover out of here.
บ้าเอ้ย
Putting up some amped cover.
ป่าไปแล้ว
Tossing Arc Star. Arc Star.
เฮ้ยเข้าเข้าเยอะเข้าเยอะอยู่เข้าเยอะอยู่ มันเหมือนไม่ได้มีตี้เดียวอ่ะเหมือนไม่ได้มีตี้เดียว
อ่าอ่า
Enemy spotted.
ล้ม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 เลย
เราเข้าซ้ายเลยเข้าซ้ายเลยเข้าตีซ้ายก่อน คิวตีซ้ายให้เสร็จแล้วค่อยไปตีกลาง
ปั๊มอยู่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 
Bet they used a rampart for them shots.
บ้าเอ้ย รอไปได้
forty-five Reloading.
I'm cover for you, mate.
เฮ้ยเหลือแค่เรากลับมานั้นดีกว่า
ใช่ดิ
Enemy on B.
เจอไหมเจอไหม
เจออยู่นั่นแหละยิงอยู่
Sheila's here. She's beautiful.
ใหญ่มันขึ้นมาได้
Dragon.
มันขึ้นมาแล้ว
Oh, what's wrong? Like it.
อยู่นี่อยู่นี่
Doesn't need to be scary. You can come out of hiding.
อยู่นี่อยู่นี่หลายตัวหลายตัวหลายตัว
Fox three, Eagle clear.
ไปไปซ้ายมันเข้ามันอ้อมซ้ายมันอ้อมซ้ายเร็วๆ
ออมดักอยู่ดักอยู่ ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี
มันจะเข้าทางนี้เปล่าวะ
In progress.
เจอแล้วอยู่นี่
There's a baddie.
ล้มล้มล้มหนึ่ง
There's an enemy.
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
Fire.
เพื่อนลบ
Recharging shields.
กำลังไปช่วยเอ้ยติดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยขึ้นไม่ได้
Reloading. Enemy down.
Damn good kill.
เฮ้ยลมแรงวงแรงวงแรง
Under fire.
แชมป์
เฮ้ยยา ไอ้ยา
แชมป์เด็กครับ
แชมป์ได้ยังไง
We just shut down.
โอ้โห
มากับ เอ พี จี บาซ่า FIRRYSEE ก็ต้องแชมป์เด็กครับ
โอ้โห แชมป์เฉยนี่
The Apex Champions.
นี่ดูเท้าเห็นไหมนี่ชัดเจนไหมเท้านี่ยืนหนึ่งโอ้โห
แชมป์เสร็จให้มอง
ยืนหนึ่งยืนหนึ่ง
คนเราแชมป์เสร็จให้มองตีน
<laughs> บอกไงนี่จุดยืนโอ้โหสควอตวันเนี่ยจุดยืน
แหม สุดยอดสุดยอดเป็นไงล่ะ
ค่าแค่หนึ่งเดี๋ยวปากเก่งมาก <laughs>
อ่าสุดยอด
เอาพอก่อนวันนี้ได้เวลา
แค่แชมป์ปุ๊บ
มันอิ่มอ่ะ
แชมป์ปุ๊บอันนี้อิ่มเลยใช่ไหมอือหือ
อิ่มทันทีอ่ะเออ
อิ่มยิ้มหวานนอนหลับฝันดีสุดยอดจริง
โอเคครับสำหรับกำลังใจวันนี้ครับได้แชมป์แล้วนะครับ
เย้วันแชมป์ครับผมหลังจากไม่ได้แชมป์มา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเตรียมงานลูกพี่ต้องเข้าไปช่วยด้วยนะเนี่ย
ไปครับ
โอเค งั้นวันนี้อ้าวสวัสดีครับเดมอนคุงไทยแลนด์
เจอกัน
<laughs> เพิ่งได้อ่าน
สวัสดี
เพิ่งได้อ่านโอเค งั้นต้องสิ้นสุด stream แล้วเดี๋ยวคราวหน้าค่อยว่ากันใหม่สวัสดี
ใหม่
สวัสดีครับ สิ้นสุด stream